สวัสดีครับผมมิตรถาพาไปเที่ยวครับวันนี้ก็เดินเที่ยวชม ดอกทานตะวันที่ไร่วิชาญนะครับ สวยงามมากนะครับ ทุ่ง ทานตะวันที่ สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะฮะนี่คือทุ่งทานตะวันที่ ธรรมชาติ สรรสร้างโดยมนุษย์นะครับ มนุษย์เป็นคน สรรสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้ ประชาชนได้มาเที่ยวได้มาดู มาชมกันนะครับนะอันนี้คือ สิ่งที่ปรารถนาของมนุษย์เลยนะครับ ความสวยงามของต้นมันนะฮะของดอกด้วย ทั้งดอกทั้งต้นนะครับนะฮะ นี่นะครับเป็นท้องทุ่งนะฮะใหญ่กว้างใหญ่หลาย ไม่ต่ำกว่า 40-50 ไร่นะครับ ท่านดูได้เลยนะครับ แล้วก็มีผู้คนมาเที่ยวชมกันเยอะนะครับเยอะ นะครับ ผู้คนมาเที่ยว ชมกันเยอะมากนะครับ นะฮะ นี่นะครับ ดอกทุ่งทานตะวันนะครับ ไร่วิชาญ เนี่ย คือทางนี้มันทางไป ขึ้น แยกจากถนนใหญ่เข้ามานะครับอีกประมาณ 4-5 กิโลนะครับ ก็จะถึงไร่นะครับ มันมีหลายท้องที่นะครับมันหลายที่นะครับ อันนี้ก็เป็นที่หนึ่งจุดหนึ่งนะครับ ของไร่ทานตะวันนะครับไร่ทุ่งทานตะวัน นะครับ นี่นะครับ ส่วนด้านหลังนู่นกำลังจะมีแปลงปลูกขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ สวยจริงๆ ขณะนี้ก็มีคนเข้าเริ่มทยอยกันมานะครับ เริ่มทยอยกันมาเที่ยวชมกันนะครับ นะฮะอันนี้คือดอกทานตะวันนะครับ สวยงามกำลังล้อลมอยู่นะครับโต้ลมอยู่นะครับ นะฮะนี่นะครับ โต้ลมโต้คลื่นกันอยู่นะครับ สวยด้วยนะครับ ครับ
แค่ดอกใหญ่
ลมมันพัดเลย มันไม่มีดอกที่จะสูงกว่าเพื่อนอยู่ ดอกสูงกว่าเพื่อนคือมันจะเป็นคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นจ่าฝูงอะ
ๆหวานรุ่นเดียวกันอะ
ฮะ
หวานรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
นอกแต่ที่แบบ
ถ้าดอกสมบูรณ์นะต้นจะใหญ่ดอกจะใหญ่มากเป็นฟุตเลยนะ ความ เนี่ย
ปกติจะปวดขาเนี่ยเดินได้ไกล
คนเยอะ ก็ขี่ม้าด้วยเนาะ ฮะ <laughs> เออขี่ม้าเว้ย ขี่ม้า ม้าอย่าวิ่งแล้วกันนะ
อืม มาดู
เลย รอบทิศทาง ไร่ทานตะวัน คุ้มไหม20 บาทอะมาดูอะ ค่าเข้าชม20 บาทนะครับท่านนะครับท่านผู้ชมที่ชมวิดีโอนี้อยู่นะครับ เพราะว่า ไม่แพงนะครับ20 บาทกับที่เราได้มาเที่ยว ชมความงามนะครับ ด้านหลังนู่นก็เป็นภูเขาจีนแลนะครับ ภูเขาจีนแลที่ใครๆก็รู้จัก นะครับ นี่คือไร่ นะครับ วันๆนะฮะจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะมากนะครับ ไม่ใช่น้อยเลยนะครับวันๆนะ ครับ ถ้าลมไม่พัดนะ ดอกถ่ายรูปถ่ายอะไรจะสวย มันจะบานแบบบึมๆเลย เนี่ยอย่างแบบเนี้ย เนี่ย วันนี้ก็มาถ่ายภาพ ดอกทุ่งทานตะวันที่ ไร่วิชาญนะครับ มันเป็นอำเภอที่คาบเกี่ยวระหว่างอำเภอเมืองลพบุรีกับอำเภอ พัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ซึ่งเป็นไร่ที่ใหญ่มากนะครับ ครับ เขาปลูกไว้เต็มพื้นที่เกือบเต็มพื้นที่นะครับ เกือบเต็มพื้นที่ก็ประมาณว่า จากปากทางมาถึงนี้ระยะทางก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ เต็มมาด้วยดอกทุ่งทานตะวันนะ คนใดที่สนใจก็ มาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยว นะฮะ ความสวยงามของดอกทานตะวันนะครับ ก็ นี่นะครับ ดอกทานตะวันนี่จะหันหน้าไปทางแสงอาทิตย์นะ แสงอาทิตย์และขณะนี้กำลังออกบานออกดอกบานเต็มพื้นที่นะครับเต็มพื้นที่ มีทั้งที่ปลูก ไว้ก่อนแล้วก็กำลังที่จะขึ้นมานะครับ ขณะนี้ก็เต็มไปหมดนะครับ สองข้างทางนะครับฝั่งนี้ซ้ายฝั่งขวามีหมดนะครับ ครับ นี่นะครับ ถ่ายรูปตรงนี้สวย เนี่ย ดอกทานตะวันรับแสงอาทิตย์ครับ สวยงามเป็นที่สุดครับ ใครที่มาเที่ยวก็เชิญนะครับดอกทานตะวันบานในขณะนี้ช่วงหน้าหนาวด้วยนะครับเดือนพฤศจิกาธันวาและมกรานะครับ จนถึงเดือนมกราคมนะครับ อย่างยิ่งครับที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งครับ ที่ได้ติดตามรายการมาโดยตลอดนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ